อกโซเชียลมานะคะ ก็คือแบรนด์ Moschino นั่นเองค่ะ คือ เฮ้ย ชุดเด็กอวกาศเหรอ นี่มันต้องแบบนี้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องเยอะอย่างนี้ ก็คือยกมาเลยค่ะ ยกเครื่องเล่นพินมาเลยค่ะ Finale ป่ะ
Runway Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Runway Channel Welcome to my way ค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับช่วง Run View Runway นั่นเองนะคะ ก็ห่างหายไปนานเลยค่ะ จากที่ได้สัญญากับเพื่อนๆนะคะ ก็ยังไม่ตุยนะคะ แล้วก็ยังปราศจากโควิดนะคะ แล้วก็รอดทุกซีซั่นนะคะ เย้ ก็เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะสบายกันดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ก็รันนะคะ EP นี้รันก็ได้กลับมา reaction แล้วนะคะ อาจจะเป็น recap ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะแฟชั่นโชว์มันได้เริ่มแล้วนะคะ เป็น Collection Fall Winter นะคะ 2022 นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่นะคะเป็นสัปดาห์ Fashion Week ใช่ไหมมันก็เริ่มตั้งแต่แบบนิวยอร์ก Fashion Week นะคะลอนดอน Fashion Week นะคะ แล้วก็ต่อมาด้วยมิลานนะคะ ซึ่งตอนที่เราอัดอยู่ตอนเนี้ยมันจะเป็นแบบช่วงแบบ มิลาน Fashion Week แล้วนะคะ ต่อไปจะจบที่ปารีส Fashion Week ค่ะ ก็คือแบบสี่หัวเมืองใหญ่อะไรเงี้ยของประเทศนะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะเราจะมา recap นะคะ แบรนด์นะคะ ตอนนี้ฮือฮามากนะคะ ออกโซเชียลมากนะคะ ก็คือแบรนด์ Moschino นั่นเองค่ะ คือปังมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มไปดีกว่าค่ะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Runway Channel ด้วยนะคะ
Runway
เพื่อที่จะไม่ให้คลิปนี้นะคะ ยาวเกินไปนะคะ เราจะมาเริ่มพูดประวัตินะคะ กับการดูคลิปนะคะ กับการดูแบบแฟชั่นโชว์ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เป็นการเล่าไปเมาส์มอยไปเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันเลย อันนี้นะคะก็จริงๆนะคะแบรนด์ Moschino นะคะดีไซเนอร์นะคะดีไซเนอร์ของเขานะคะที่ทำมานะคะที่มาปรับเปลี่ยนในช่วงหลายๆ ปีหลังๆนะคะ ก็จะเป็นเจเรมี่สกอตนั่นเองค่ะ ซึ่งแบบตั้งแต่เจเรมี่สกอตนะคะ จริงๆแล้วเจเรมี่สกอตเนี่ยก็เป็นแบบดีไซเนอร์ที่มีแบรนด์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็ชื่อเจเรมี่สกอตนั่นเอง ก็เนี่ยค่ะเขามาทำให้กับ Moschino ซึ่งแบบตั้งแต่ทำมานะคะ ก็คือ Moschino นะคะแบบ มันฟื้นฟูอีกแล้วค่ะ เหมือนมันกลับมา pop มันกลับมา pop art กลับมาอลังการเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Collection Fall Winter 2022 ค่ะ ก็เหมือนเขาเซตฉากเป็นแบบห้องอะค่ะ ห้องในห้องแบบ ใน ห้องนอนสมัยก่อนของยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีการทำแบบบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วนะคะ ชุดแรกนะคะ คือคอลเลกชันของเขาอะเท่าที่เราอ่านนะ มันก็เหมือนกับว่าหยิบของหยิบ iconic หยิบ ลักษณะนะคะของสิ่งของในห้องนอนนะคะ มาทำเป็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ย อันนี้เสียงอาจจะเงียบไปนะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเขาถึงแบบ blend เสียงออกอะไรเงี้ยที่มาลง YouTube อะ คือแบรนด์ Jeremy Scott หรือ Jeremy Scott Designer อ่ะเขาจะแบบหยิบอะไรที่เป็นป๊อปป๊อปป๊อปอะมาทำเป็นเสื้อผ้าแบบง่ายๆไม่ต้องคิดลึกเว้ยแต่ว่าทำให้ถึงอ่ะ คือแบบ รองเท้าก็คือเอารองเท้ามาทำเป็นเสื้อเลยอ่ะนี่คือแบบเป็น signature ของเขาอะไรเงี้ย ส่วน Moschino ก็จะมีความเป็นแบบ อย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยอันนี้เป็นช้อนส้อมเห็นปะ เขานึกถึงช้อนส้อมเขาก็เอา element ของสิ่งของอะมาทำเป็นเสื้อผ้าเลยอ่ะ อันนี้ก็คือจำลองบรรยากาศเหมือนห้องนอนในแบบบ้านยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพวกโต๊ะโซฟาเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนในหนังฝรั่งอ่ะ มาทำเป็นเสื้อผ้า ง่ายๆเลย แต่สวยรันดูรวมๆแล้วมันสวย เห็นปะ อะไรอ่ะ จีจี้ฮาร์ดี้มาแล้ว เห็นไหมง่ายๆเลยอันนี้ก็คือแบบอะไรอ่ะม่านละแบบโซฟาป่ะแบบพนักพิงโซฟาป่ะ อุ๊ยอันนี้นางแบบไอริสป่ะไอนางแบบเก่าอันนี้เป็น chandelier ค่ะ ก็เรามาพูดถึงสิ่งที่เราเห็นในโชว์นี้กว่าค่ะก็เริ่มตั้งแต่ makeup ก็ง่ายๆค่ะ makeup ง่ายๆเบาตานะคะ ส่วนผมก็แบบรวบแบบราชรวบเก๋ๆแบบคนในสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆตอนนี้ที่ต่างประเทศอะมันมีปัญหาเรื่องแบบยูเครนกับรัสเซียนะ และไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบต่อแฟชั่นโชว์เปล่า เห็นปะเขาจะหยิบแบบ องค์ประกอบของสิ่งที่เขาคิดได้อะอย่างโชว์เนี่ยเขาคิดถึงห้องนอนอะในห้องนอนมีอะไรบ้างเห็นปะอันนี้คือขอบโซฟา เห็นปะแล้วก็แบบเป็นโซฟาอันนี้เป็นนาฬิกาเห็นไหมเธอก็ยกนาฬิกามาเลยค่ะ อุ้ยชุดนี้เลิศอ่ะ คือ เพื่อนเห็นไหม คือไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ยคือหยิบของมาแล้วให้ทำให้ถึงอะแบบสมมติ ฉันอยากทำชุดดอกไม้ก็ดอกไม้เลยอะก็ดอกไม้แบบเนี่ยนี่คือ Moschino นี่คือ Jeremy Scott อ่ะโคมไฟมาไหมกูว่าแล้ว อ่ะโคมไฟมาก็ต้องถึง เฮ้ยอันนี้เจนใบบุญ เออใช่ใช่มีนางแบบคนไทยเดินด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวว่างๆนะคะเราจะทำ EP นะคะของแบบนางแบบคนไทยที่แบบ ที่ไปไกลได้ขนาดเนี้ย แจนใบบุญนั่นเอง เห็นไหมมันก็จะมีเตาผิงนะคะเป็นเตาผิงเป็นนาฬิกาแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย โครงชุดหรือ silhouette ก็จะเป็นของที่เป็นแบบโบราณยุคเก่าๆอะไรเงี้ย นี่นึกถึงผ้าม่านนะ อ่ะลายพรมอันนี้ สวยอะรองเท้าสวยอ่ะ เจนเลิศว่ะอีอ้อ แต่นี่ว่า pattern เดินยากนะ เนี่ยเหมือนจะชนกันป่ะต้องรอป่ะ pattern เดินยากมากนะนางแบบงงนะ กงอันนี้ก็จะแบบ feel กรงนกงี้ป่ะแบบ ผ้านะคะรู้สึกว่ามันก็จะเป็นพวกแบบ ผ้าทำโซฟาผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลายทอลายแบบ ลายผ้าม่านแต่ชอบช้อนส้อมมะ คือนึกถึงคุณยายอ่ะนึกถึงแบบคุณยายสมัยคุณยายไหมโพกหัวเหมือนคุณยายเลย เออช้อนส้อมก็มาหมดเลยจ้านี่แก้วไวน์ป่ะอันนี้ลากพรมมาเลยจ้า เพื่อนๆต้องทำให้ถึงเว้ยนี่เห็นปะอันนี้คือเหมือนแบบวงกบบัว ประตู เขาหยิบทุก element เลยอ่ะมาทำหมดเลยอ่ะ โอ้โพสเยอะมากแม่โพสไม่หยุดเลยแม่โอ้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  ลายพรมอ่ะ เป็นแบบนักกำมะหยี่เป็นงานกำมะหยี่เป็นมุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นบัว เป็นสีทองเครื่องเคลือบ อุ๊ยโคมไฟเลิศนะ อุ๊ยชอบชุดนี้อ่ะอุ๊ยอุ๊ยตายละ โคมไฟมาเลยจ้า โอ้ปังปุริเย่ นี่เดานะว่าต้องมีชุดพรมใหม่ผ้าม่านมาแน่นอน ผ้าม่านแบบหรือแบบยุควิกตอเรียอะไรอย่างเงี้ยต้องมาแน่นอน แต่ชอบถามว่าทำไมชอบมารีวิว Moschino เรารู้สึกว่า Moschino แบบมันเป็นอะไรที่ดูออกว่า Moschino อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ฉากน่าจะเป็นฉากกั้นแบบฉากกั้นอาบน้ำของจีนอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นแบบ แต่เป็นลายจีนนะก็คือยกมาทั้งนั้นเลยอ่ะถามว่าใส่ได้ไหมนี่คิดว่าใส่ได้ไม่ใส่ไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เราชอบแบบ feel บาร์บี้ feel อะไรอย่างเงี้ยแบบของ Moschino อ่ะ คือถามว่ามันเปลี่ยนไปตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เจเรมี่สกอตเข้ามาทำนะ คือ silhouette ของ Moschino จะมีความอเมริกันจ๋าเหมือนกันนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบพิณป่ะ เป็นเครื่องดนตรีมาแล้วป่ะ แบบตริ้งตริ้งอย่างเงี้ย เจนจะเดินกี่ชุดป่ะ คือเขาหยิบของหยิบอะไรมาทำเป็นเสื้อผ้าหมดเลยเว้ย แต่ไม่ใช่ง่ายๆนะ คือหยิบมาต้องสวยด้วย แล้วก็ ต้องจับวางให้มันสวยอะ สวย ชอบชุดเมื่อกี้นะ นี่ชอบตรงแบบตรงหน้าอกอะสวย เออ แต่ว่าถ้าเป็นแบบความเป็นฝั่ง Moschino แต่ก่อนนะ มันก็จะมีความเป็น เป็นสูท tailor แจ็คเก็ตอะค่ะ เป็นแจ็คเก็ต เหมือน Moschino จะเด่นเรื่องแจ็คเก็ต ถ้ามันจะมี เป็นกระเป๋า signature มันก็เป็นกระเป๋าทรงแจ็คเก็ตอะเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตไปทำเป็นกระเป๋าเลย เป็นแบบมีปกมีอะไรอย่างเงี้ย มีกระดุมอะไรอย่างเงี้ย สนุกนะ เอาจริงแบบดูคอลเลคชันเขาสนุก คือแบบสนุกจริงๆ มือถือแน่เลยอ่ะ อุ้ยเนี่ยเขาจะมีแบบ item น่าเล็กน่ารัก อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ยชุดเด็กอวกาศเหรอ เอ้ยมันมีความเป็นอวกาศเข้ามาเล่นด้วยอ่ะ มันไม่ได้เป็นความเป็นวินเทจอย่างเดียวอ่ะ เออเก๋เก๋เก๋มันดูไม่อ่อมอ่ะ เหมือนมารีอังโตเนตอุ้มเด็กอวกาศอะไรเงี้ย สาวโรมัน เออสวยสวย นี่ว่ากระจกเป็นกระเป๋าปะหรือไง เอ้ยสวย ชุดนี้สวย กุญแจ Lock and Key กระเป๋านางสวยนะ อ่ะสวยชอบ เพลงก็เป็นแบบบีโธเฟนละมะใช่ไหม สวยสวย ชอบชุดนี้ชอบเห็นไหม ข้างหลังคือ แต่สังเกตว่าคนดูน้อยนะ ข้างหลังคือ ชุดน้ำชาเลยค่ะ ก็คือชุดน้ำชามาเลยจ้า เห็นปะนี่คือ Moschino นี่คือ Moschino X Jeremy Scott นางจะมีความป๊อปอะไรอย่างเงี้ย ก็ feeling แบบเวลาปล่อย run มา มันก็แบบชุดเวอร์อะชุด costume ชุดโชว์คอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยชุดที่มันขายได้จริงอะ อันนี้เป็นแบบแม่บ้านเหรอแม่บ้านชุดนั้นอะ แม่บ้านเสิร์ฟน้ำชาอะไรเงี้ย คือเป็นแบบเป็นโชว์ที่ดูออกเลยว่าแบบ inspiration จากอะไรอะ หุยจีดีเอ้ยไม่ใช่เบลล่าฮาดี สวยโนนางสวยโนอยากให้มาเมืองไทยจังเลย อันนี้ใส่ไปงานได้ ตัวนี้ใส่ไปงานได้เลย เดินยากไหมแม่แม่สะดุดด้วย ตัวนี้ใส่ไปงาน MTV Award ได้เลยนะ นมแหลมๆเนี่ย เอ้ยตัวนี้สวย แต่นางแบบเดินตลกอ่ะ ก็จบแล้วก็จบแล้ว เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะคะ โซฟาหลักๆเห็นโซฟาเยอะเหมือนกันนะ คือเอา element ของโซฟามาเล่นเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีพู่ผ้าม่านเนี่ยต้องมาแน่นอนพู่ผ้าม่านเนี่ย เห็นไหมเออกระเป๋าเก๋ กระเป๋าสวย เสาโรมันป่ะอันเนี้ย อุ๊ยอ๋อนี่มันต้องแบบนี้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องเยอะอย่างนี้ ก็คือยกมาเลยค่ะ ยกเครื่องเล่นพินมาเลยค่ะ Finale ป่ะ เนี่ย นี่คือ Moschino ก็คือทำให้เท่านี้เลย โอ้ก็ลากมาเลยสิจ้ามีล้อหรือเปล่า อุ้ยนี่เป็นชุดแบบว่าอะไรนะ costume ได้เลยนะ เอ้ยเหมือนเอาชุดไปประกวดแบบ National Costume ได้เลยอ่ะ ชอบชอบ เอาเป็นไอเดียได้นะ อันนี้ก็คือนาฬิกาแบบนาฬิกาเตือนก็อยู่ที่แขนนะคะ จริงๆเอาไปทำ thesis ได้เลยนะ จีจี้ฮาร์ดี้มาแล้วค่ะ finale แน่เลยอ่ะ ฟินป้าฟินป้าใช่ไหมแม่แม่มาปิด ผมก็เป็นแบบมาดามแบบรวบง่ายๆเลยอะ makeup ก็ง่ายๆ ปากแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ makeup ง่ายๆ โชว์นี้คือเน้น acting อะถามว่าใส่ได้กี่ชุดก่อน finale ยัง Finale แล้ว มาแล้วค่ะ หุยเดินยังไงไม่ให้ชนกันนะคะอีน้องสวยสวยสวยชอบชุดนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะมันจะชนกันอยู่แล้วเห็นป่ะมันยาก เออ pattern รอบนี้งงนะ Moschino Amazing wow amazing เหมือนสีคอลเลคชันนี้ก็จะเป็นสีแบบว่าสีพวกแบบว่ากำๆอะสีเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวย สีแฟชั่นของคอลเลคชันนี้น่าจะเป็นสีแดง ค่ะ แล้วก็มาดูเจเรมี่สกอตนะคะ เจเรมี่สกอตมาเลยค่ะฮะ เฮ้ย โอ้ยนางรถนะนางรถนะ ก็ใส่ชุดอะไรนะอวกาศมาเลยจ้า อ๋อใช่ใช่มันจะมันเหมือนนางอิตา inspiration มาจาก เป็นหนังเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรันขึ้นมาให้แล้วกันนะคะ เป็นหนังเลย ซึ่งมันลิงก์กับคอลเลคชันนี้ด้วย เลิศเนาะอีดาออกมาฆ่าทุกคนเลยค่ะ นางเป็นดีไซเนอร์เก๋ เจเรมี่สกอตอะ
Runway.
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแฟชั่นโชว์นะคะแบรนด์ Moschino นะคะ Fall Winter 2022 ค่ะ ก็รันรู้สึกว่าก็มีความเป็น Moschino X Jeremy Scott เหมือนเดิมอะจริงๆ ไม่ได้ X นะ แต่ว่าก็คือตั้งแต่แบบ Jeremy Scott มาทำมันก็แบบป๊อปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ inspiration ก็คือชัดเจนนะคะแล้วก็สวย และทุกครั้งนะคะที่ได้กลับมาเดินแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบหลังโควิดอะไรอย่างเงี้ยคือทุกครั้งที่แบรนด์ Moschino เดินแฟชั่นโชว์ถามว่านี่ก็รอเพราะว่าแบบคือมันจะต้องแบบเอาสื่อจะต้องออกมาทำข่าวเยอะมากเพราะว่ามันจะมีความเก๋ความแปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางอย่างนะคะของ Moschino เนี่ยเอามาทำเป็นแบบเป็นสินค้าที่กลายเป็นสินค้า mass ได้เลยอะถ้าเพื่อนๆจำได้ก็จะเป็นแบบเป็นขวดสเปรย์ฟอกกี้ที่ทำเป็นแบบที่ทำเป็นเคสโทรศัพท์อะเออมันเลิศมากแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ได้จริงบ้างใส่ไม่ได้จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบหรือไม่ชอบแบรนด์นี้ยังไงหรือชอบชุดไหนนะคะก็มาบอกมาคอมเมนต์นะคะบอกกันได้นะคะใน EP นี้นะคะเพื่อจะไม่ให้ยาวเกินไปนะคะรันก็จะมาสรุปง่ายๆประมาณนี้ค่ะก็EP ต่อไปนะคะเราจะมา recap อะไรนะคะเพื่อนๆก็รอติดตามกันได้นะคะก็มา recap แบบเอาแบรนด์ดังๆอะไรเงี้ยมาให้เพื่อนได้ดูนะคะก็ EP นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะมีอะไรผิดพลาดไปแล้วขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รันวิวรันเวย์ค่ะ